안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแล้วก็อัปเดตเรื่องราวของน้องกะหล่ำหรือว่า KIM GARAM นั่นเองนะครับอดีต member ของ LE SSERAFIM ที่ในตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงการัมกันอย่างมากแน่นอน ล่าสุดในตอนนี้นะครับมีแฟนๆแล้วก็ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยได้ไปพบเจอ KIM GARAM กำลังโพสท่าถ่ายรูปอยู่ในขณะที่ใส่ชุดนักเรียนนะครับน่ารักมากๆเลย เรื่องราวนี้นะครับก็มีชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยเข้าไปพูดถึงกันอยู่ในชุมชนออนไลน์ของทางประเทศเกาหลี ว่าอดีตสมาชิกจาก LE SSERAFIM KIM GARAM นั้นเนี่ยอดีตสมาชิกจาก LE SSERAFIM KIM GARAM กับเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น ซึ่งชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมเอาภาพถ่ายของการัมนะครับที่แสดงให้เห็นว่าการัมนั้นเนี่ยมีความสุขแล้วก็ยังคงร่าเริงแจ่มใสดี ซึ่งรูปภาพนี้นะครับการัมเนี่ยก็ได้ถ่ายรวมกันกับเพื่อนๆน่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับแต่ว่าชาวเนติเซนเขาเนี่ยก็ได้มีการ crop ออกไปให้เหลือเพียงแค่การัมคนเดียวเท่านั้นนะครับอาจจะเป็นว่า save สิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นๆที่ไม่ใช่การัมนั่นเองนะครับมาลงไว้ ในรูปเนี่ยการัมก็สวมใส่ชุดนักเรียนสีเหลืองนะครับพร้อมกับมีการชูสองนิ้วด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีท่าอีกมากมายเลยที่การัมโพสต์นะครับมีการทำมือไปที่เพื่อน และชาวเน็ตเนี่ยก็นำมาแชร์ลงกันต่อนะครับว่าการัมนั้นเนี่ยดูสดใสน่ารักขึ้นมากๆในตอนนี้เธอไม่ได้มีสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดแล้วดูเหมือนว่าจะกลับไปใช้ชีวิตเป็นเด็กมัธยมตามปกติกับเพื่อนๆเรียนหนังสือแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับเป็นเด็กตามปกติทั่วไปเลยแต่ว่าด้วยความที่การัมเนี่ยเป็นคนดังมาก่อนเคยอยู่ในวงที่เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่โด่งดังมากๆมาก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่ชาวเนติเซนเกาหลีเวลาที่ได้พบเจอการัมแล้วนั้นจะต้องแอบถ่ายรูปมาบ้างนำมาพูดถึงกันต่อบ้างนะครับครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แฟนๆชาวเน็ตในเกาหลีเนี่ยเขาก็ได้นำรูปภาพของการัมมาแชร์ต่อให้แฟนๆคนอื่นเนี่ยได้เห็นแล้วก็ได้ติดตามกันซึ่งก็เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวอัปเดตข่าวคราวของการัมให้แฟนๆได้รับรู้นั่นเองหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเนติเซนเกาหลีเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวบางคนก็บอกว่าการัมนั้นเธอสดใสขึ้นมากๆและก็ยังมีบางคนที่บอกว่าอยากเห็นการัมนั้นกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้งเพราะว่าน่าเสียดายมากๆที่คนแบบการัมทั้งหุ่นรูปร่างหน้าตาต่างๆความสามารถของเธอเนี่ยถ้าหากตัดเรื่องราวดราม่าต่างๆออกไปการัมนั้นเธอเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดูดีมากๆและฉันค่อนข้างชอบคนที่มีบุคลิกแบบนี้ที่สุด แถมยังมีนะครับที่บอกว่าเธอนั้นเป็นคนที่มากความสามารถและเต้นเก่งมากๆดังนั้นก็เลยคิดว่าอยากให้เธอนั้นเนี่ยได้เดบิวต์กับวงอื่นๆอีกต่อไป นอกจากนั้นก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายหลากหลายคอมเมนต์เลยที่บอกว่าการัมนั้นดูสวยมาก เธอดูมีออร่า เธอดูโดดเด่นมากทั้งๆที่ใส่หน้ากากอนามัยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังมีชาวเน็ตอีกบางส่วนเหมือนกันที่มาคอมเมนต์บอกว่าให้เลิกส่งความสนใจหรือว่าโฟกัสความสนใจไปที่การัมได้แล้ว เพราะเธอไม่ใช่คนดังอีกต่อไปแล้ว บางคนก็บอกว่าการัมนั้น ดังนั้นไม่ควรพูดถึงเธออีกเพราะเธอไม่ใช่คนดัง บางเมนก็บอกว่าหยุดพูดถึงการัมเถอะเธอเป็นเพียงแค่นักเรียนคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรไปจากคนอื่นๆเลย ในตอนนี้เธอไม่ได้มีชื่อเสียงอีกแล้ว ก็ยังคงมีชาวเน็ตอีกบางส่วนนะครับที่ยังคงพูดถึงการัมในแง่ลบ แล้วก็ยังคงปักใจเชื่ออยู่แบบนั้น แต่แม้ว่ายังไงก็ตามในตอนนี้ก็มีคนรักการัมอยู่เหมือนเดิม แฟนๆก็ยังคงคอย support การัมอยู่เหมือนเดิมนะครับ จนในตอนนี้เนี่ยก็นำรูปภาพมาแชร์ให้ทุกคนเห็นกันต่อ อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของการัมให้ทุกคนเนี่ยได้รับทราบกัน ใครที่เป็นแฟนคลับของการัมหรือว่าติดตามรอคอยข่าวคราวของการัมอยู่เรานำมาเสนอให้ทุกคนฟังกันแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย รู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้กันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง